สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้เป็น review Acer Switch Alpha 12 มันคือโน้ตบุ๊ก ทู in วัน นะครับ ก็คือมีคีย์บอร์ดเอามาติดได้เหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไป หรือว่าจะใช้เป็นแท็บเล็ตทัชสกรีนแบบนี้ก็ได้นะครับ มันแปลงร่างได้นั่นเอง โอเค อย่างแรกดูของแถม ของแถมมันอย่างแรกก็คืออะแดปเตอร์นะครับ สิบเก้า โวลต์ สองจุดสามเจ็ด แอมป์ ก็คือเป็นหัวชาร์จแบบปกติเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปนี่นะครับ สาย เอ ซี อันนี้ก็ไม่ต้องบอกอะไรมากเหมือนเครื่องปกติเหมือนกัน ตัวแปลง เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Type C เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นี่นะครับ มีมาให้เรียบร้อยไม่ต้องซื้อเพิ่มไม่ต้องหาอะไร ปากกานะครับ ปากกาสำหรับใช้จิ้มทัชสกรีนนั่นเอง เครื่องนี้รองรับ Windows Ink นะครับ ก็คือเป็นฟีเจอร์ของ Microsoft เขานั่นเอง ปากกาต้องใส่ถ่านนะครับ เป็นปากกา Active นี่ ถ่าน สี่ เอ มีแถมมาให้ในกล่อง แต่หมดแล้วก็ไม่รู้จะไปซื้อไหนเหมือนกันนะครับ สี่ เอ ตรงนี้ก็เป็นหัวที่เอาไว้เขียนบนจอ มีปุ่มให้สองปุ่มนะครับ แล้วก็เป็นด้านนี้เป็นยางลบนะครับ แต่ยางลบรูปร่างหน้าตามันแปลกๆ ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราใช้นะครับ บางโปรแกรมก็ใช้ไม่ได้ ต่อมาสุดท้ายเป็นคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดเป็น cover cover คีย์บอร์ดก็คือแปะแล้วก็เป็นปิดหน้าจอด้วยนะครับ แถมมาให้ในกล่องเลยนะ ตอนแรกผมว่าต้องซื้อเพิ่มแน่นอนไม่ครับ แถมมาให้เลยทั้งปากกาทั้งตัวแปลงทั้งคีย์บอร์ด อันนี้คือของที่แถมมาในกล่องหมดเลย คีย์บอร์ดก็เป็นคีย์บอร์ดเหมือนโน้ตบุ๊กปกตินะครับ มีปุ่ม เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ 12 ปกติ แต่ไม่ใช่ Touch Bar นะครับ อีกรรมนั่นมัน Mac ก็เป็นคีย์บอร์ดปกติ ถ้าใครใช้โน้ตบุ๊ก Acer อยู่ก็จะคุ้นเคยกับคีย์บอร์ดแบบนี้อยู่แล้ว ให้ feeling เดียวกันกับโน้ตบุ๊กเลยก็คือ เหมือนกันอะใครใช้โน้ตบุ๊ก Acer จะคุ้นเคยดี เออ แล้วก็ touchpad นะครับ touchpad ตรงนี้ถ้าใครบอกว่าไม่อยากใช้ไม่อยากใช้ทัชสกรีนไม่อยากใช้ปากกา อยากจะใช้ touchpad เหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไป มันก็มีมาให้นะครับ ลากได้ สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้วอะไรได้เหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปเลย และตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่เก็บปากกา ก็คือปากกาเวลาเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็มาใส่ตรงนี้ปึ๊บเอาไว้เก็บอย่างนี้ได้นะ ส่วนการเชื่อมต่อเครื่องก็เป็นแถบแม่เหล็กตรงนี้คือมันเป็นยากกับ Surface เลยครับ เรียบร้อย ต่อเรียบร้อย นี่ เป็นโน้ตบุ๊กแล้ว ตอนนี้มันเป็นโน้ตบุ๊กแล้ว ถ้าดึงออกปุ๊บมันก็กลายเป็นแท็บเล็ต ต่อมามาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้จะเห็นว่ารอยนิ้วมือเต็มไปหมดเลย เพราะมันผ่านการใช้งานมาแล้วไง หน้าจอนะครับ หน้าจอความละเอียดของมัน มันมีเขียนอยู่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คือมากกว่า Full เอช ดี อีกนะครับ หน้าจอตัวนี้ แล้วก็มีลำโพงอยู่ด้านบน สอง ตัวตรงนี้นะครับ นี่ซ้ายขวา แอล อาร์ Stereo มีเว็บแคมนะครับ กล้องหน้านั่นเอง หนึ่ง ตัว แล้วก็มีโลโก้ Acer ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร มีแค่นี้ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีปุ่มการใช้งานต่างๆนะ มีปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะ แต่มันไม่เขียนว่ามันมันไม่มีสกรีนไว้ แต่มันคือปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มโลโก้ Windows ก็คือปุ่ม Windows นั่นเองเหมือนคีย์บอร์ด เหมือนบนคีย์บอร์ดนะครับ มาดูมาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ใครซื้อมาทีแรกอย่าตกใจเปิดเครื่องไม่ติดนะ มันต้องกดแช่นะครับ มันไม่ใช่กดแล้วติดเลย ก็มี Windows สิบ มาให้พร้อมเลยนะครับ ตัวนี้นี่เปิดเครื่องความเร็วในการบูตก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับ ต่อมาด้านซ้ายแล้วด้านขวานะครับ ด้านขวาก็มีช่อง power นะครับ ก็คือช่องเสียบอะแดปเตอร์ของมันนั่นเอง แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับ เสียบตัวแปลง เอช ดี เอ็ม ไอ ที่มันแถมมา หรือว่าใช้เสียบอย่างอื่นก็ได้ Flash Drive ยู เอส บี Type C ตัวแปลงนู่นนี่นั่น เสียบช่องนี้ได้หมด และสามารถใช้ชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ยู เอส บี Type C มันกำลังมาแรงถูกต้องไหมถ้าใครมีไอที่ชาร์จแบบเนี้ยที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ก็สามารถเอามาเสียบโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ผ่านช่องนี้ได้เลย คือชาร์จไฟช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง ช่องนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เสียบอะไรธรรมดา เสียบอุปกรณ์ปกติได้ ไม่ต้องมาตัวแปลงอะไรให้มันเยอะแยะนะครับ แล้วก็ช่องหูฟัง รวมกับไมโครโฟนเป็นช่องเดียวเลยเหมือนพวกสมาร์ทโฟน เออ ด้านล่างนะครับก็มีตัวสำหรับเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดเป็นแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้เป็นแม่เหล็กหมดเลย ด้านบนนะครับก็มีช่องสำหรับไมโครโฟนอยู่หนึ่งช่อง แล้วก็ด้านหลังนี้เป็น kickstand นะครับ ก็คือเอาไว้วาง วางแบบนี้วางใช้งานนะครับ คือเราไม่ต้องถือเป็นแท็บเล็ตไม่ต้องอะไรแบบนั้น เราวางได้นะครับ วิธีการใช้งานของมันมันจะเริ่มมันจะเริ่มวางได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะมันจะมีจุดล็อกของมันตรงนี้มันจะไม่ล็อกเห็นไหมมันจะติดอยู่ด้วยแม่เหล็ก แต่ถ้าดึงออกมานิดนึงมันจะล็อกอยู่ด้วยตัวของมัน แล้วเราก็วางได้ เริ่มต้นประมาณนี้แล้วก็หงายมาได้ครับ หงายมาได้ถึงประมาณนี้เลย นี่ นี่แบบนี้นะครับ ใช้วาดรูปใช้ทำอะไรแบบนี้ หรือว่าตั้งแบบปกติ ก็ตั้งเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไป เอาคีย์บอร์ดมาติดเข้าไป เป็นโน้ตบุ๊กแล้ว นี่ หรือว่าจะหงายไปมันก็ยังใช้คีย์บอร์ดได้อยู่นะครับ หงายไปแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงคีย์บอร์ดออกมา ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยมันมันได้สองระดับเหมือน Surface เช่นเดียวกันครับ ก็คือระดับแบบนี้ให้มันระนาบไปกับพื้นเวลาเราพิมพ์มันก็จะระนาบไปกับพื้นเลยนะครับ หรือว่ายกขึ้นมา แล้วก็ให้มันเอียงนิดนึงนะครับ ผมว่าแบบนี้สบายกว่า เออ พิมพ์แบบนี้แต่ข้อเสียของแบบนี้คือมันจะแบบมันจะยวบนิดนึงนะครับ คือตรงนี้มันจะมันจะยวบนิดนึง แต่ก็รับได้นะ มันไม่ได้กากขนาดนั้น หรือว่าถ้าถอดคีย์บอร์ดออก มันก็จะมีคีย์บอร์ดแบบ touch screen on screen ขึ้นมา เหมือนพวกสมาร์ทโฟน งั้นผมขอใส่ password แป๊บ ใส่ password แล้วนะครับ ต่อมามาดูกล้องไมโครโฟนลำโพงกันดีกว่านะครับ เริ่มที่กล้องก่อนเลย แคมราปุ๊บ อันนี้กล้องหลัง อ่ากล้องหลังถ่ายรูปมิกเซอร์นี่ก็แล้วกัน กล้องมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะผมพูดเลย คือมันมีแต่มันไม่ได้ดีแบบ สิบสาม ล้าน อะไรเยอะแยะขนาดนั้น ปุ๊บ นี่ รูปมิกเซอร์หนึ่งรูป ต่อมามาลองกล้องหน้ากันบ้าง กล้องหน้า <laughs> เรียบร้อยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง ปิดไป อ้อลืมให้ดูด้านหลังนะครับ ลืมให้ดูด้านหลัง ด้านหลังมันก็จะเป็นโล่งๆนะครับ เครื่องนี้ไม่มีพัดลมนะครับ มันใช้ทั้งหมดเนี่ยเป็น heatsink ของมันแล้วนี่กล้องหลังนะครับ โลโก้ YouTube ไม่มี อันนี้เป็น Core ไอ ห้า คือจริงๆ ไอ้สติกเกอร์เนี่ย เดิมทีมันอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ผมย้ายมาติดด้านหลัง เพราะว่าอยากให้ด้านหน้ามันเรียบๆไง เออ มาพูดอีกทีกันเผื่อมีอะไรที่ยังไม่ได้พูดนะครับ Liquid Loop ก็คือชุดระบายความร้อนที่ว่าไม่ต้องมีพัดลมนะครับ ใช้ฝาหลังเป็น heat sink คือมันจะมีเหมือน heat pipe ขนาดใหญ่วิ่งอยู่รอบเครื่องเลย แล้วก็ทั้งฝาเนี่ยเป็น heat sink นะครับ Full size keyboard ก็คือคีย์บอร์ดที่แถมมา ยู เอส บี สามจุดหนึ่งนะ for data display and power ก็คือเสียบตัวแปลงก็ได้เสียบนู่นนี่นั่นก็ได้ชาร์จแบตก็ได้ สองหนึ่งหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์นะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็คือความละเอียดจอ Windows Ink ก็คือปากกานะครับ Core ไอ ห้า ก็คือ ซี พี ยู มันมี สาม โมเดลที่มีขายในไทยตอนนี้นะครับ ก็ ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด ตัว ไอ สาม ถูกสุดจะเป็น ไอ สาม แรม สี่ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไอ ห้า ตัวกลางจะเป็น ไอ ห้า แรม แปด เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ไอ เจ็ด ตัวท็อปเป็น ไอ เจ็ด แรม แปด เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง ตามนั้นนะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาลองกล้องให้ดูแล้วใช่ไหมลำโพง เอาไมค์ก่อน ไมโครโฟน เดี๋ยวลองอัดเสียงให้ดู ให้ฟัง ให้ฟังไม่ใช่ให้ดู ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ กด record ไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์ อันนี้เสียงที่อัดจากเครื่อง Acer Switch Alpha 12 นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ Mixer อ่ะผมผมปิดที่ Mixer ก็ได้อ่ะไม่ได้ใช้แล้วนะ ใช้เสียงจากตัวนี้นะครับ ลองฟังดูว่าเสียงมันเป็นยังไง เพราะปกติก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เขาฟังกัน ผมไม่เคยฟังเหมือนกันว่าเสียงตัวเองมันเป็นไง เพราะผมใช้คุย Skype คุยอะไรแบบนี้นะครับ
โอเค เปิดกลับมาใช้ที่มิกเซอร์เหมือนเดิมแล้วตัวนี้ก็กด stop ไป save ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะบิน เนี่ย touch screen เราใช้ได้ครับ เราจะใช้ touch แบบนี้ก็ได้ หรือเราจะใช้คีย์บอร์ด อ่ะ นี่คีย์บอร์ดมันขึ้นมาแล้วก็เลยหยิบคีย์บอร์ดมาให้ดูเลย เราจะเป็นคีย์บอร์ด on screen แบบนี้ก็ได้ ก็คือพิมพ์เอา อะไรอ่ะ เนี่ยพิมพ์ Acer แล้วก็เลือกปุ่ม save หรือว่าถ้าเราเอาคีย์บอร์ดนี้ต่อเข้าไป แล้วเราพิมพ์ Acer Switch เห็นป่ะ เราเราต่อได้เลยแล้วคีย์บอร์ดบนจอมันก็จะหายไปเลย แต่ถ้าเราดึงออก แล้วเราจิ้มตรงนี้ คีย์บอร์ดนี้มันก็จะกลับมา A L P H A Acer Switch Alpha Save โอเค นี่นะครับ save แล้วเรียบร้อย เดี๋ยว ถามว่ามันมันเป็นความมหัศจรรย์ของโปรแกรมตัดต่อนะครับ ที่ว่าได้ยินเสียงก่อน save อ่ะ เออ ต่อมานะครับ คีย์บอร์ดอะไรพูดไปแล้ว ปากกาครับ ปากกา อันนี้นะครับ เราใช้จิ้มจอได้เลย ซูมเข้านิดนึงก็แล้วกัน เห็นกันชัดๆ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Screen Sketch นะครับ เอ้ย Sketch Pad ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ใช้วาดรูปให้เพื่อนผมดู เพื่อนมันจะทำเน็ตที่บ้านใหม่ ก็ใช้ปากกาเนี่ยแหละวาดเลือกปากกา เลือกปุ๊บ แล้วเราก็เขียน อ๋อมืนมืนละ undo แบบนี้ได้เลย ถามว่าทำไมผมเขียนมุมนี้ เพราะผมนั่งอยู่ด้านขวาไง เออ เนี่ย สวัสดี อ่า เนี่ย หรือเราจะเขียนนู่นนี่นั่น เน้นข้อความแอนคอม อะไรแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ปิดไป หรือว่ามันจะมีอย่างหนึ่งคือ Screen Sketch ผมลองเปิดโปรแกรมเอ่อ Word ก็แล้วกัน อ่า เปิดขึ้นมา คือเครื่องนี้มันมันก็เร็วอยู่นะ เพราะมันเป็น เอส เอส ดี เปิด blank document อ่ะ ปิดคีย์บอร์ดไป สมมุติผมจะบอกวิธีการใช้งาน Word ให้เพื่อนผม อันนี้ฟีเจอร์ของ Win สิบ นะครับ กด Windows Ink Workspace ขึ้นมา มันอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็เลือก Screen Sketch มันก็จะแคปจอของเรามาเว้ย แคปจอมาเสร็จเราวงเลยครับ เพื่อนผมเปลี่ยนขนาดฟอนต์ไม่เป็นผมก็วงไป แล้วก็ทำลูกศรชี้ไป โอ้ วันนี้เป็นไรวะ <laughs> อันดูนะครับ เนี่ย เราเขียนได้เลย เราเขียนไว้บนจอได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟ เซฟแล้วก็เลือกเป็นชื่อ เป็นอะไรก็ได้ หรือว่าเราแชร์เลยก็ได้นะครับ แชร์แล้วถ้าเราลงแอปไอของ Win สิบอะที่มันเป็น Messenger เป็น Facebook เป็นอะไรอะเรากดปุ๊บมันก็ส่งเลยนะครับ อะไรแบบนี้ หรือว่าถ้าใครบอกว่าใช้ในการวาดรูปนะครับ ใช้ในการวาดรูปผมมีโปรแกรมอะไรลงไว้บ้างวะ เพราะปกติเครื่องนี้ผมไม่ได้ใช้ไอ้ปากกาที่วาดรูปเท่าไหร่หรอก ใช้ทำงานใช้อะไรมากกว่านะครับ อ่า Sketchbook เออ นี่มีอยู่ ใครมันลองปากกาไปวะเนี่ย <laughs> มันเป็นงานศิลปะอย่างนึงแสดงว่าเพื่อนผมมันเพื่อนผมมันมาเล่นไว้ก่อนผมแล้ว มันลองปากกาไว้ เอาเราเอาอันนี้แหละ เราลองต่อเลย เอาอะไรดี ลงเองบางทีก็ไม่ได้ใช้ มีคนมาใช้ก่อน เอาเป็นดินสอนะครับ ปากกานี้มันรับแรงกดได้ สองร้อยห้าสิบหก ระดับนะครับ เห็นป่ะ นี่นะฮะ ลองยังลบบ้าง ลบเบาๆ ลบแรงๆ เออ นะครับ ไอ้ ไอ้ในกองนี้ อ่า นี่ ลองลบ อ่า ลบเบาๆ ผมไปฝึกวาดรูปแป๊บ <laughs> ลองลองเปลี่ยนสีลองอ่ะลองดินสอใหม่ ดินสอสี เปลี่ยนสี อะไรแบบนี้นะฮะ เออ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ว่าแต่มันออกตรงไหนดีกว่า เออ My account อันนี้อะไรวะ full screen เออ นั่นดิ มันออกตรงไหนวะ pen อันนี้อันดู ปุ่ม Windows ครับ ปุ่ม Windows ทำได้ทุกอย่าง กดค้าง close มันไปแล้ว โอเค มันออกได้แล้วนะครับ ต่อมาอย่างสุดท้ายคือลองลำโพงให้ฟังนะครับ ลองลำโพงให้ฟังผมก็จะใช้ YouTube Audio Library ก็แล้วกัน ไม่ได้ละ ต่อไหนจังวะ ต่อแล้ว คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดขึ้นมา YouTube นั่นแหละ เนี่ย ใคร ใครที่ชอบถามว่าเพลงรายการผมไปเอามาจากไหนนะครับ อ่ะ กดเข้าไปนะครับ ต้องมี Account YouTube ก่อนนะครับ กดเข้าไปแล้วกด Creator Studio ตรงนี้ อันนี้มันเป็นโฆษณานะครับ แล้วก็ไปที่ Create ไปที่ Create เสร็จแล้วเห็นเปล่า นี่คือเพลงนะครับที่สามารถใช้ได้ฟรีนะครับกับวิดีโอของเราโดยที่ไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้คือ Facebook Messenger นะครับ ลุงส่งข้อความอะไรมาสักอย่าง ต่อมานะครับอลองเพลง uh, If I had a chicken อ่ะ search ไปแค่นี้ก่อนปึ๊บ เดี๋ยวก่อน แล้ว Windows สิบ มันเหมือนมือถือเลยครับ คือเราเลื่อนขวาออกมาไปเลื่อนขวามาแล้วก็จะเป็นเมนูต่างๆ ว่าทำอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าจะปิดให้มันเงียบ quiet now ขอ review ของก่อน มาลองฟังเสียงเครื่องนี้กันดูนะครับ ผมจะหันไมโครโฟนมา เต็มจอเลย <laughs> เต็มจอเลย วางมันลงไป แล้วกล้องมันก็จะไม่โฟกัสเชื่อดิ มันจะไปโฟกัสไมโครโฟนแทน ขออนุญาตขยับแป๊บหนึ่งแล้วก็ปรับ อี คิว ที่มิกเซอร์เป็น flat นะครับ ลองฟังกันดู เมื่อกี้เอาโน้ตบุ๊ก Dell Inspiron เจ็ดห้าห้าเก้า มาเทียบให้ฟังด้วยนะครับ ทั้งสองเครื่องเปิด volume เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับ นี่ Dell ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็ได้ฟังกันไปแล้วเสียงเป็นยังไงนะครับ ส่วนสุดท้ายที่ยังไม่ได้ทำก็คือเกมนะครับ มีคนถามมาว่าเล่นเกมได้ไหมไอ้เครื่องนี้นะครับ มันเป็นกราฟิก onboard ไอ ห้า ธรรมดา แต่มันไม่ธรรมดาสำหรับเครื่องแบบนี้นะ นี่คือ ซี พี ยู ไอ ห้า ที่อยู่ในโน้ตบุ๊ก สิบสี่ สิบห้า นิ้วปกติคือใช้ ซี พี ยู ตัวนี้เหมือนกันนะครับ คือโน้ตบุ๊กปกติอะเครื่องละหมื่นกว่าบาท สองหมื่น อะใช้ ซี พี ยู รุ่นนี้ครับ เหมือนกันเลย อ่ะเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันว่ามันเป็น ไอ ห้า รุ่นอะไรนะครับ System นี่นะครับ ไอ ห้า หกพันสองร้อย ยู ไอ ห้า หกพันสองร้อย ยู เหมือนโน้ตบุ๊กใหญ่ๆเลยนะครับ แต่มันแน่กว่าคือมันไม่มีพัดลมนะครับ แล้วเดี๋ยวทิ้งท้ายไปเลย แล้วเดี๋ยวทิ้งท้ายไปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องเกมแล้วก็เรื่องความร้อนนะครับ เดี๋ยวไปเล่นเกม League of Legends ให้ดูนะว่ามันเล่นได้ดีแค่ไหน แล้วก็ความร้อนผมใช้ ไอ อาร์ Thermometer วัดเอานะว่ามันร้อนแค่ไหน ส่วน Hardware Monitor เท่าที่ผมลองเอาไปใช้งานกลางแดดนะนู่นนี่นั่นมา อุณหภูมิเครื่องไม่เคยเกินประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ไม่เกินนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเกมกันเลย แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการปลาสวรรค์ทีวีได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เลฟฟิตเฮเว่น หรือว่าทาง Channel YouTube นี้นะแดงปลาสวรรค์หลังสิริกดไลค์ ไลค์อยู่ฝั่งนี้ กดไลค์ กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปดูวิดีโอเกมกันก่อน แล้วก็สวัสดีไปตอนนี้เลยนะครับ จะเปิดโครมทำไม
Double kill.